สวัสดีค่ะ หมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 พบกับการดูดวงรายวันทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ปีฉลู ถือว่าวันนี้เป็นวันพระเดือนเพ็ญนะคะ คลิปนี้หมอขอแค่ หก ไลค์ แล้วก็ช่วยกดแชร์เป็นค่าครูให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูชาววันจันทร์ค่ะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้น The Hermit วันนี้เจ้าชะตาดูเหมือนรู้สึกนอยๆนิดๆนะคะ มีความรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้ง มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนต้องสู้ตามลำพัง บางทีเหมือนมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นแล้วคุณหาทางออกไม่เจอ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณนิ่งแล้วคุณไม่ไม่กังวลจนเกินไป คุณมองเห็นทางออกของปัญหาแน่นอน ส่วนท่านใดถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่รักคู่ครองต้อง ห่างไกลกันด้วยหน้าที่การงานพาไปการเรียนพาให้ต้องห่าง เขาต้องไป ศึกษาเรียนรู้ที่อื่น วันนี้อาจจะไม่ได้ตัวติดกัน หรือวันนี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างให้หมางใจกัน ต้องถอยความสัมพันธ์กันยังไง ถ้ายังรักกันอยู่ก็อย่าใจเร็วใจร้อนนะคะ ขอให้ข้ามพ้นวันนี้ให้ได้ มาดูเรื่องการงานขึ้นเก้าดาบเลย ด้านการงานเนี่ยวันนี้ เหมือนคุณมีความกังวล กลัวว่ามันจะไม่สำเร็จ มันจะติดขัด มันจะเป็นอะไรไหม มันจะไปต่อได้ไหม มันเป็นความกังวลที่ บางทีคุณก็คิดไปเอง หรืออีกกรณีหนึ่งให้ระวังเรื่องความผิดพลาดในสายงานในเนื้องานอาจจะมีการถูกตำหนิติติงว่ากล่าวตักเตือนเหล่านี้นะคะ ถ้าจะไปเซ็นสัญญาเปิดตัวสินค้าใหม่เป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าใครคิดจะเปิดกิจการในวันนี้ แล้วตัวคุณเป็น The Hermit ตัวงานเป็นเก้าดาบแบบเนี้ย ถ้าคุณไม่เปิดร้านโลงศพ ไม่เปิดโรงเรียนติววิชาเนี่ย นี่ให้ทางออกแล้วนะถ้าอย่างถ้าพ้นจากโลงศพ พ้นจาก ร้านขายหยูกขายยาอะไรเนี่ย เปิดคลินงคลินิกเนี่ย ระงับไว้ก่อน ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความเจ็บความความไข้ เปิดคลินงคลินิกอะไรอย่างเงี้ย สนับสนุนอยู่นะ มาดูเรื่องการเงิน การเงินขึ้นเจ็ดดาบ ด้านการเงิน ถ้าเจ็ดดาบมาถึงเนี่ยให้ระวังว่าถ้าคุณไปทำธุรกรรมร่วมกับใคร อาจจะถูก ใครบางคนที่ไม่ซื่อสัตย์ด้วยก็ได้ ถ้าไปเจอลิงก์เจอเว็บอะไรเนี่ย ถ้าขึ้นเจ็ดดาบปุ๊บ อย่าไปกดไปคลิกอะไรนะคะ เพราะเจ็ดดาบคือไพ่การลักขโมย แล้วมันขึ้นในตำแหน่งเงินตำแหน่งทรัพย์ ถ้าคุณไม่ถูกคนโกงเงิน ไม่ถูกคนเชิด ไม่ถูกคนหลบหน้าเนี่ย คุณอาจจะทำสิ่งของเสียหายก็ได้ในวันนี้ จะใช้จ่ายด้านการเงินขอให้มีความระแวดระวังนะคะ ใครที่หลงไหลเกี่ยวกับเรื่องการพนันอะไรเหล่านี้ วันนี้เป็นวันที่ไม่โอเคเลย ถ้าคุณจะไปวุ่นวายกับอะไรที่เป็นสีเทาๆอ่ะ ทั้งการพนันทั้งเกมอะไรเหล่านี้ ระงับไว้ก่อนค่ะ เอ่อ เขาเรียกประคองทรงตัวเองในวันนี้ให้มันข้ามพ้นวันไปจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ด้านสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงห่วงอย่างเดียวคือคุณคิดมากตอนนี้เหมือนคุณนอยอ่ะมันเป็นเรื่องภาวะทางจิตใจมากกว่า คิดมากมโนไปเยอะเลยไอ้สามใบนี่มาเจอกันนี่มาแอทแทกกันหนักเลย ย้ำนะคะ ถ้ามีเจ็ดดาบมาเนี่ยแล้วคุณเครียดคุณคิดมากคุณกังวลขนาดนี้คุณไปดูเรื่องหลักทรัพย์การเงินคุณนะ อย่าวางของมีค่าเผลอเลยจะไปไหนมาไหนก็ล็อกลงล็อกรถให้มันเรียบร้อยปิดบ้านดู ความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านแล้วอีกตัวหนึ่งในเรื่องความรักความรู้สึก ถ้าหาก คุณเป็นคนจับปลาหลายมือเป็นคนหลายใจ ก็ระวังจะถูกจับโป๊ะได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เพราะสถานการณ์มันบอกว่าระวังว่าจะมีสิ่งที่ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะไปทำกับเขาหรือคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำเหตุการณ์วันนี้มันจะออกมาในแนวนี้นะขอให้ระมัดระวังตัวเอง คุมสติให้อยู่ เลขนำโชคคือเลขสองเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์วันนี้ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ร่วมพูดคุยกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งกดออกก่อนอื่นฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว สามารถติดต่อทาง ไลน์ ได้นะคะจะเป็นการสะดวกที่สุดเลยส่วนท่านใดที่มีปัญหาไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรให้มาฝากคำถามไว้ได้ค่ะเพราะหมอจะทำการไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ถ้าเวลาตรงกันก็เข้ามาร่วมพูดคุยมาฝากคำถามอย่าคิดว่าคุณอยู่คนเดียวอย่าคิดว่าคุณไม่มีใคร มีอะไรเข้ามาแลกเปลี่ยนมีอะไรเข้ามาพูดคุยระบายได้นะคะเข้าใจเลยว่าตอนนี้มันสาหัสจริงๆส่วนใครที่คิดจะมาลองของมาท้าทายหยุดการกระทำนั้นนะคะทุกครั้งที่คุณคิดจะทำร้ายใคร โดยเฉพาะคนที่คุณก็ไม่รู้จักคุณอาจจะรู้จักดิฉันเป็นอย่างดีแต่ดิฉันบอกตรงๆไม่รู้จักเลยว่าคุณคือใคร อย่าทำค่ะทุกครั้งถ้าคุณจะหยิบ อุจจาระหยิบความสกปรกสาดใส่ใครมันจะแปดเปื้อนมือคุณและนี่คือผลที่คุณจะได้รับอย่างปฏิเสธไม่ได้ คนที่มีความสุขจะเผื่อแผ่เจือจานเป็นความช่วยเหลือต่อผู้อื่น เป็นความรู้สึกดีๆต่อผู้อื่นแต่คนที่มีความทุกข์ล้นใจ จะกระจายคำพูดด่าทอออกไปไม่ว่าจะด่าทีวีไม่ว่าจะด่าละคร รวมไปถึงคอมเมนต์ด่า ในโลกโซเชียลมันสะท้อนว่าในหัวใจคุณไร้สุขมีแต่ทุกข์มีแต่ไฟเผาผลาญ ลองเป็นคนที่มีความสุขดูบ้างไหมคะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเพราะสิ่งที่คุณปาออกไปนั่นคือมือคุณที่สัมผัส แล้วสิ่งนั้นมันจะอยู่กับคุณคุณจับดอกไม้โปรยให้คนอื่นแล้วยกมือขึ้นมาดมมือคุณหอมมือคุณสะอาดแต่ถ้าคุณหยิบความสกปรกสาดใส่ใครแล้วยกมือขึ้นมาดมมันก็จะเหม็น มันก็จะไม่น่าสนใจ ลองเปลี่ยนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ